S S
ปู่อยากกินเป็นนะ
อ่ะ
ปู่บอล
ฮะ
อะไร
พี่ฟังไม่ออกขอไป
ชื่อ เสกจังหวัดใช่ไหมแล้วก็เป็นน้องรหัสไทยที่รหัส
เออ เออเออเอออ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ แล้วอ่ะ
เอ่อ ชื่อนายเกณฑ์มนเชนชัยครับ ชื่อเล่นชื่อไอซ์อยู่เสกปีครับ เป็นน้องรหัสของพี่เพียวครับ เป็น หลานเป็น อะไรหลานละหลานรหัสของพี่ก๊อฟ
อ่ะ
แล้วก็พี่บอลนะฮะ
แล้วใครอีก
พี่หมิงครับ
อ่ะแล้วใครอีก
ป้าป้า
แล้วใครอีก
เฮ้ยเฮ้ยข้าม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 
อ่ะ
อ่าครับ
ฝากพี่เจี๊ยบอ่ะ
อ่าพี่เจี๊ยบเหรอ
จริงเหรอ
อืมก็ต้องพี่เจี๊ยบก่อนพี่ฝ้าย
อ๋อ
มันประกบพี่ฝ้ายแล้วพี่มิ่งพี่ฝ้ายเลย
ไม่ค่อยมาเกิดนะหรือเปล่า
เปล่าพี่แกมีครอบครัว
อ๋อ
อ่ะ ร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม
ไม่
เอาไม่ร้องขอบคุณค่ะ
เบอร์
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ต่อไปต่อไป
ไม่รับด้วย
อย่าอย่าต้องใส่พวกเหมือนเมื่อกี้นะ
ไม่ต้องเกี่ยงกันได้ทุกคนเลยนะไหมอ่ะ
เอ้ยนิวขอร้องเพลงนี่นี่นี่ขอขอร้องขอร้อง
จริงเหรอเอาเลย
ไม่
ไม่ไม่ใช่
มีปลายไหม
พี่รหัสน้องรหัสเอ้ยพี่รหัสใส่
เซ็กก่อน
อุ้ยถ้าถ้าน้องถ้าน้องถ้าน้องท่องได้จนถึงพี่กวางนี้น้อง จ่ายเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนภพลเทียนสวัสดิ์ ชื่อเล่นชื่อตั้มครับ อยู่เสกเอเป็นน้องรหัส ของพี่นัทครับ แล้วก็เป็นหลานของพี่มิ้งกับพี่ตีครับ
อ๋ออย่างนี้เอง
แล้วแล้วหลานใครอีก
ครับ
หลานพี่ อ่ะ
พี่พี่พี่สาวใหม่
อ๋อสาวใหม่เลยใช่ไหมมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัดปราจีนครับ
โอ้จังหวัดเดียวกันนี่อยู่อะไรเนี่ย
เอาเอาเร็วอยากได้อะไรอยากให้น้องทำอะไรเร็ว
เด็ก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 
ปกน
ลูกฟ้าเก่าเหรอ
ครับ
เฮ้ยต้องพูดแล้ว ลูกปกนอะไร
ลูกปกนยิ้มง่ายไม่เป็นเป็นคุณ
อะไรนะ
ไม่ใช่
ไหนไหนบอลชัดๆดิ
ลูกปกนเป็นยังไง เออลูกปกน
ลูกปกนยิ้มง่ายไหวเป็นเน้นคุณธรรมครับ
อ๋อ
โอเค ครับ
ไม่ลงมาก็ไม่จริงเลยเนี่ย
น้องของน้องเขาจำง่ายนะเจมใหม่สามใหม่ครับ
ใหม่สามใหม่อ๋อ เหงาไหม
เตรียมว้าวลูกปกนลูกปกน หน้าโง่
เรวดีโฉมงามชื่อเล่นชื่อกิกกี้ค่ะ อยู่เซ็กซี่ค่ะ เป็นน้องรหัสของพี่นิวหลานรหัสพี่แบงค์ค่ะ
แบงค์ไหน
ปราจีนบุรีค่ะ พี่แบ ยังกวนอีแบงค์ค่ะโรงเรียนอะไรคะปกนค่ะ
อ้าว
เฮ้ย
สักสักเพลงไหม
เด็กปกนเยอะป่ะ
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรนะคติเหรอคติ
คติ
อ้าว
ลูกปกนยิ้มง่ายไหวเป็นเน้นคุณธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยวันนี้เลี้ยงสายปกน ไม่ผิดผิดป่ะ
ไอ้ ไอ้อะไรนะอะไรนะ
เอ้ยไอ้นี่ปล
มาโรงเรียนได้ป่ะมาโรงเรียนได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีอะไรนะ
เออคือทางนี้ปลอค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะมี
อ๋อ
เด็กปัญญาน่ารัก
เออไอ้ปัญญานารานุยอ่ะ
ปัญญานรานวชิระ
ปัญญานารานังวชิรังไม่ใช่เหรอ
ปัญญาในลานางวชิรัง
เออปัญญานารานังวชิรังจำไว้ใหม่นะ
มามาที่เดียวกับเขาเหรอ
ปกนเหมือนกัน
คบกันมาได้เนาะ
เป็นน้องใครนะ
ทีละคนก็ดีนะ
เป็นน้องพี่นิว
โอ้ยปีที่สองเว้ย
น้องพี่นิวสักเพลงไหม
ไปแล้ว
เฮ้ย พี่โรแบร์ต
มากับพี่รหัสเหรอ
น้องปลอยเอ้ยปกนอีกปะเนี่ย ไม่ใช่
ครับชื่อนายนิโรธศรีแก้วครับชื่อเล่นชื่อนนท์ มาจากจังหวัดอุบลราชธานี
ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
น้องนนท์ น้องนนท์เล่น เฟซบุ๊กปะ
ชอบกิน
ได้ add ได้ add พี่พี่ยัง ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าหน้าไม่เหมือน
ครับ ก็อยู่ Sec A นะครับแล้วก็พี่รหัสชื่อพี่หนามเดินครับกับพี่ตุ๊กติ๊ก
อ๋อ
แล้วก็ลุงรหัส
ไม่ได้เว้ยไม่ต้องถามด้วยแล้วต่อต่อต่อ
ครับพี่รหัสพี่เอ้ยพี่ พี่ลุงลุงรหัสครับพี่พี่เอก
เออตุ๊กติ๊กนี่เขาเขาออกเขาย้ายค่ายเหรอ
ใครนะใคร
พี่พี่พี่เห็นว่าใส่ชุดมหาลัยอีกมหาลัยหนึง
อ๋อ
ออกไปเรียน
ไปสิผม
อ๋อ โอเคสักเพลงไหม ไม่เอา
ครับ
เข้าได้ที่คุณนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกี้ค่ะ ชื่อกิติยาคำพงศ์อยู่ Sec B ค่ะ มาจากมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ มีพี่ต้นเป็นลุงค่ะ แล้วก็มีพี่เต้เต้เป็นปู่ แล้วก็มีพี่น้ำมนต์เป็นทวดค่ะ
ได้ไหม
ไม่รู้แล้วค่ะ
คติประจำใจโรงเรียนคืออะไร
ฮะปกน
น้อง
ไม่ไม่ไม่ใช่อยากรู้อยากรู้
น้องน้องมั่วมาก็ได้มันไม่รู้หรอก
กีฬาดีวินัยเด่นเน้นคุณธรรม
ของจริงครับ จริงๆของเขาอย่างนี้จริง
เอาเหรอ
อืม
น้องงงแล้วน้องงง
อะไรอะไร
ร้องเพลงไหม
มีหางปลาอีกค่ะ
มีหางปลาอยู่ น้องชอบหางปลาไอ้นี่ชอบ
เอาทีนะน้องสติประจำโรงเรียนพี่ฟังไม่ทันมันเร็วมาก
อ่ะเดี๋ยวพี่มีหางปลาเป็นรางวัล นี่อะไรกล้าแล้ว
ฟังไม่ทันจริงแน่น้องมาเร็วมาก
อะไรคะ
ขอคติอีกรอบได้ไหมคะพี่เขา
อ๋อ กีฬาดีวินัยเด่นเน้นคุณธรรมค่ะ
เฮ้ยถ้าน้องนี่น่าจะร้องเพลง
ไม่ร้อง ไม่ร้องได้ไหม
ย้ำมากเลย
เขินแต่ยังไม่วางไว้เขิน
ไม่แน่เลยจะร้องเพลงต่อ
เหมือน เอาตรงกลางสิ โอ้
ไม่ดังเลยอ่ะขออีกตัวได้ไหม
โอ้โห
ร้องมานะเดี๋ยวตอบให้
โอ้โห
ขอเพียงเธอขอเลย
นะ รู้หน้าที่กัน
ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน
พอยังพอยัง
โอเคโอเค
โอเค
แค่นั้นก็เกินพอ ให้คน
เราจ่ายค่าห้องถูกปะเขาไม่มี เอ็ม วี ให้อ่ะ
ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเมื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้า
โอ้โหเหมือนให้อาหารอะไรเลยอะ ต้องต้องกินโชว์ไหม
ขอเยอะแล้วไม่ลืม ว่าใคร ต่อก่อน
โอ้ กลับไปน้องไอซ์นี่แฟนผู้หญิงที่เลิก
จานนู้นนะ จานนี้ของพี่เขา ของพี่ด้วย
ไม่กินไม่กิน
จานหนึ่ง
อ๋อ
ไม่กินแล้ว
ชื่อนิกครับ มาจาก
ไม่มีหรอกเต้
รักหนัก
มาจากหัวหินประจวบครับ
ฮะ เออ
อ้าวคำขวัญหัวหิน
มีหอย
หัวหินหัวหินไม่มีมีแต่หัวประจวบ
อ่ะ
เอ่อมาจากโรงเรียนวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล
เอ๊ะคติประจำใจโรงเรียนเรา
อย่าบอกนะรู้อีก
คติประจำใจโรงเรียนเรา
อยากร้องเพลงจำไม่ได้พี่
ไม่เป็นไรไปนะ
เสกเอครับ
เป็นน้องใครครับนี่
น้องพี่ต้นครับ
ต้น มาไล่ขึ้นมาดิ
พี่เจเต้แล้วพี่น้ำนม
เฮ้ย
พี่น้ำมวย
เออไปไปสังเกตอะไรเยอะหรือเปล่า
ไม่มีมีมีวิดีโอด้วย
ไม่ได้แล้วพี่
เดี๋ยวไปอัพนมนะ
พี่น้ำนม
มีน้ำนม เราเราเราอย่าโฟกัสเป็นจุด
พี่น้ำนม
ร้องเพลงไหม
น้อง
อ้าว เต้เต้เปิด
นิว
เพลงอะไรเพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร
เอ่อ
เฮ้ย
ให้มืดมน
ไม่ใช่
คนที่มีความคิด
เหมือนน้องร้องเพลงไว้อะไรพวกนี้
ว่ารอ
นี่ทำแต่เล่ไม่เอา
ความรัก มี
รอไม่เป็น
มีความช้ำไม่ซ้ำรอ ตอกย้ำว่าต้องรอ
ช่างคิดเองเหรอ อะไรเหรอ
กับความรักที่เลื่อนลอย ที่น้อยน้อย
ร้องเพลงอยู่
ภาพที่มี
ไม่ต้องอ่ะขี้เกียจละ
ห่างไกลความเงียบงัน
เหงาเหงา
มีเธออยู่ข้างกาย จะให้คว้าได้เพียงแค่เงา อ้างว้างเหน็บหนาวเหงาในหัวใจ เหนื่อยจะท้อ ต้องรออีกนาน
น้องเขารอท่อนนี้ พี่มารอท่อนนี้
ของเราที่ลง
อ่ะ
น้องเขาติดใจเราใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน แนะนำตัวก่อน
ใจเย็นลูก
จริง
เอ้ามาชื่ออะไร
สวัสดีครับผมนัทนะครับนัทนายแดนเที่ยงมาจากปกน เป็นน้องรหัสพี่มิ้งหลานพี่ตีแล้วก็พี่ใหม่สามใหม่
เด็ก
เซ็กบีครับ
อะไรคำขวัญอะไรของน้องนะ
รู้ปกนยิ้มง่ายไหวเป็นเน้นคุณธรรม
เลี้ยงสาย
ปกนของเราโอ้นะ
ทุ่งหัวโศกา
อารมณ์เหมือนเมา
ที่ลื่นไหล คือแรงงานที่ทนทำกิน ส่งเข้าเรา
เอาเพลงคู่เหรอ
เรียนให้ทุกทุกสิ่ง
น้องเครียดมากเลยใช่ไหม
ใครเป็นขอให้ลูกสบาย ไม่เคยจะท้อ ถึงแดดจะเผาจะร้อนเพียงใดไม่เคยจะลา
เพลงหน้าของเพลงล็อกดีกว่าเนี่ย
เงินค่าเธอส่งช่วยเรียนให้มีการศึกษา ค่าน้ำประปา
เจ๊เก็บไปดู
รวมทั้งค่าไฟใกล้มาสิ้นเดือน
เก็บภาพ
ติดไปแล้วอ่ะ
ชายตัวแหลกเหลว
เอาต้องต้องส่งไปทางนี้ ต้องส่งไปทางนี้
ของมึนเมา สูบกัญชา รวมถึงกาวหากินเหล้า ยายไม่เกี่ยวนะ ทั้งลงแดง
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อนิวครับ ชยุทธธารวินแก้ว อยู่ Sec A ครับ ปีสอง มาจากเทพลีลาครับ
เทพลีลา เอาคำขวัญอีกไหม
เป็น
คำขวัญโรงเรียน
ลืม พี่รหัสใคร
พี่แบงค์ครับ
หัสอ่ะชื่อไหนคะได้ปะ
พี่เมิร์ฟ
เมิร์ฟ
เมิร์ฟเมิร์ฟไม่ใช่สายเราหรอก
ข้าวก็
ไม่ใช่มั้ง
แขนงอีกแขนง
อยู่สายเราคนฝั่ง
อ๋อ ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยเพลงอะไรก็ได้ไปเลือกเลยบอกพี่เจ
เพลงอะไร
ความชอบก็ได้พี่ฟังได้
โอ้โหรอดเพลงอะไรนะ
เดี๋ยวน้องเขาก็คาราบาว
ฟังเพลงทานตะวันของไอ้หลังก่อน ไม่เป็นบังคับร้องวะ
อยากจะฟัง บางทีก็อยากจะรู้ใครมีความหมายในใจ ของเธอ ใจน้อช่างโหดร้าย มองฉันอย่าเมินเฉย ใครน้อใครเล่าเอ่ย เธออดทน เป็นได้แค่คนคนหนึ่ง ที่รักเธออย่างเปิดเผย ไม่เคยได้รักกลับคืน เพราะเธอนั้นแค่คนคนหนึ่ง จะรักไม่รักช่างเธอ แค่ได้รักได้คิดได้ชอบสุขกว่าทุกทุกอย่างนี้ ก็พอ นี่ตัวเราคงขาย นำมาต้องเลือก จนสิ้นใจยังไม่ได้
รู้สึกว่าต้นสายอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ต้นสายที่นี่เขาจะร้องฮีโร่กันนะเพลงแบบว่า
อะไร
อินเตอร์
คิดได้ฝ่ายเดียวก็พอใจ น้อย ฉันเป็นสุขเหลือเกิน
เนี่ยร้องไม่ได้นู่น
คอรัสรออยู่
ไม่มีเสียงเลยเพลง
บางคน
ดังเลยเฮียเมื่อกี้มาร้องไม่มี
สวัสดีครับ ชื่อกิติจุลพงศ์ชื่อเพียว จาก Sec C เออมาจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี
อ้าว
เอาเพลงมาโรงเรียน
เขาขวางโรงเรียน
ไออันนั้นเป็นหวัด
มันเป็นอะไรไม่รู้
รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสานพระราชดำริ
โอ้
โอเค
เดียวสักเพลง
พี่รหัสใครคะ
พี่รหัสพี่กอฟ
ขึ้นได้อีกไหม
หลานพี่บอล
บอลบอลคนอยู่ตรงปาก
พี่หมิง
พี่หมิงหมิงขึ้นได้อีกไหมไปได้ละได้ปะได้ปะ
พี่ฝ้าย
เฮ้ยข้ามแล้วมามาลบลบลบ
ไม่ถูกเลยนะ
พี่เจี๊ยบหาย
เจี๊ยบหายตลอดนะ
ใช่โอ้ยเดี๋ยวฟ้องฟ้องเบอร์ลูก
พี่พี่อ่านให้ใหม่ไหมเอาไหม
ร้องเพลงเพลงนึงเพลงอะไรก็ได้
ไม่รู้เพลงอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
เพลงมาโรงเรียนไง
ไปเร็วร้านจะปิดแล้วเดี๋ยวพี่ไม่ได้ร้อง
เพลงเดียว เพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียวเดียวกับพี่ได้เลยเพลงเดียว
ไม่ออก
รักเธอประเทศไทย
น้องเครียดเลย
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพักผ่อนพักผ่อน
ไปนี่
สงสารน้อง
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเนี่ยครับ
นี่คืออะไรที่สามบ้าง
อันนี้น้องมิ้ง
มีหน้ามาด้วยอ่ะ
ค่ะชื่อชนะดาเป็นผิวมิ้ง Sec B ค่ะ พี่รหัสพี่ตีค่ะ แล้วก็มีพี่ใหม่สามใหม่อะค่ะค่ะ
ได้ไหม
พี่ก็นั่งอยู่เนี่ยที่มาเลี้ยงอ่ะ
มากับ
ไม่ถึงสักคนเลยอะ
เพลงค่ะเพลงเพลงเพลง
เฮ้ย
ชื่อแบงค์ครับ อยู่ปีสี่ Sec C ครับ มาจากเบญจาจันทบุรีครับ พี่รหัสพี่เมิร์ฟครับ แล้วก็ปู่รหัสพี่ปาล์มน้องรหัสน้องนิว แล้วก็หลานน้องกิกกี้ครับ
อืม
ร้องเพลงหน่อยดิร้องเพลงร้องเพลง
หนุนหนุนหนุนจัดละ
ไม่ร้องไม่ร้อง
เตี้ยนะมาเนี่ยต่อแถวต่อแถว
เต้ปฏิเสธบ้างกันเลย
วิ่งลง
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ที่มันร้องยังไงวะ
เดี๋ยวกูร้องเอง
สวัสดีครับ ชื่อตีครับ อยู่ Sec C ครับ ชื่อจริงชื่อสุภชัยทิพย์คำนะครับ จบมาจากเทคนิคนครปฐมนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวที่นี่หว่า
ครับผมพี่รหัสนะครับ พี่ใหม่ครับป้ารหัสพี่ใหม่แล้วก็ทวดรหัสพี่ใหม่ครับ
แล้วต่อจากนั้นอ่ะต่อนะ
ครับก่อนขึ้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 นจากนี้เดี๋ยวกลับไปดูครับผม
ร้องเพลงดิเพลงนึงเพลงนึง
เพลงเดี๋ยวให้เพื่อนร้องครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอายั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 งเดี๋ยวไล่ให้ก่อน
ต้องการจุดนี้ใช่ไหม
อ่ะ ทักของคนอื่นเยอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม
มันเรียบร้อยไปอ่ะ
นายชวิทยงนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอล เป็น
พูดไปพูดไปไม่ได้อ่านหรอกเปลืองพิมพ์
น้องรหัสพี่หมิง ลุงรหัสพี่เจี๊ยบ
เออ
ย่าพี่ฝ้ายปู่ทวด
เออ เออ
อ่า แล้วพี่พี่ปู่นู่น พี่ปอนนี่ เออ แล้วก็พอพี่พี่วางเป็นพี่กวาง
คนแรกที่ชื่อพี่กวาง
พอเป็นพี่กวางปุ๊บ แล้วใครไม่รู้ เยอะแยะไปหมด
ชื่อเฟซบุ๊กว่าอะไร
เท่านั้นแหละครับ
ชื่อเฟซบุ๊กว่าอะไรครับ
ฮะ
ชื่อเฟซบุ๊ก
เยอะเยอะ
ชื่อ
ทำไม่ได้ นี่ เก้มา พร้อมยัง พร้อมได้ป่ะ
แต่รักแท้ที่มีอยู่จริง
เต้เต้บอกอุตส่าห์ไม่สบตา
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เมื่อความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย เธอนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไหร่ ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอเอาคำว่ารักทุกครั้ง
ข้างในหลับ ข้างในหลับ
ที่ฉันเคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยเอาไว้ ใจ
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่ง อนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนละวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ปะดาปะปะปะ ปะปะดาดาปะปะปะดาดาปะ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 ดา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 ปะดาปะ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 ดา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  ดาดาดา。